สบายดีสวัสดีลุงป้านะสุขุทุกคนเด้อจ้าเมื่อนี้กามาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะ เมื่อนี้น้องแพรวกาซีมาพาเบิ่ง
ไปมาในเป็ดทางหลังฮะ
แม่เกลือข้าว ไก่
ตลาด
น้ำแรงเนาะ
เป็นกระถาง
เต็มกระทานเลยเอิ้นไป เอิ้นไป
ไก่
เอิ้นไป เอิ้นไปเป็ดนี่ ป้าสี่ นี่ย่างคนที่นี้ไป สี่กว่าเลยได้ ป้าลายเลยเนาะ
มาได้หรือบ่
อืม ลายเจอ
บ่ได้เอาข้าวเปลือกเอามันหมดข้าวเปลือกเลยเอาข้าวสารบัดนี้แห้งเปลือง
สองสี่หกแปด สองสี่ห้า ตังได้เบิด
มันก็มีเสนอไว้นะพ่อ
มีเป็ดสิบสี่โตเป็ดเท้าสองโต ขาดแต่โต
ฮะ
ขาดแต่โตเป็ดเท้าสอง
เป็นสสอง
เป็นสิบสี่
ยังเหลือจักโตนี่
เหลือสิบสี่
สี่ หกโต
ตายเบิดบ่หรือยังบ่ได้ขึ้นมา
เดี๋ยวจะมากินให้น้อง
เบ็ดอยู่นี่ยังเหลือ
ทางนี้ก็
สองสี่หก
ปิ่น เป็ดทีใหญ่นะพี่น้อง
เจ็ดแปด
เขาเป็นไงใหญ่เติบแต่เขา
เจ็ดแปดโตก็เห็นแล้วหกตาย
สูบเท้าถึงเฮาไปเอาอะไร หนาว ห้องน้ำพี่น้อง เขาเก็บถั่วพี่น้อง ไปเบิ่งแคตตาล็อกว่าเป็นอะไรแล้วพี่น้อง สิเป็นอะไรเด้แบบนี้ สวนหมากคาซาลีนะพี่น้อง ดอกหมากสาลี ไปที่ก็มาไปเลยพี่น้อง มีทางเขา สาลีข้าวเหนียวสาลีข้าว อืมพี่น้องนี่ มามาแล้วพี่น้องนี่ อืม มาเบิ่งของโซนหมากโม่ก่อนพี่น้องแล้วเขาก็เก็บถั่วเนาะ เก็บถั่วไปใส่สุดเทา อือนี่นอนเจาะ โม่มันก็มีนอนเจาะเนาะก็แบบ มันเป็นดินทรายแบบนอนมันก็เจาะ หมากโม่เขากะ ไหลพอสมควรพี่น้อง เขาก็สิไปเบิ่งแคนตาลูปต่อเนาะ แคนตาลูปกะมีสองหน้าอันเนาะนี่ หน่วยนี้ยังปลอดภัยพี่น้องนี่ เพราะว่ามันมีนอนเจาะ มีสองต้นนะพี่น้อง ต้นนี้ก็มีพี่น้องนี่ มีหมากโม่พร้อมนะส่วนของเฮา อ๋อ ตามต้นเนาะมาแคนตาลูปของเฮา ซึ่งเบ็ดนี่ก็มีสวนหมักพริกพี่น้อง โอ้หมักพริกนี่คือเขียวค่ะแท้ๆ โคตรเขียว ชิมดูสักหมากเผ็ดบ่ <laughs> ลองของ
พริกยังอ่อนอยู่นะนาง
อืมแม่แดงๆอ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาหาเลาะสวนเก็บหมักถั่ว
อืม
ไปใส่ซุปเท้ากันพี่น้องวันนี้ เก็บอันตะหมักใหญ่ๆอ่ะ
บ่ได้ซื้อแนวมาใส่บ่น้องแพรว
ใช้มืออย่างเดียว
เอาพริกมานำได้บ่
หมักพริก
สิฮดสวน
อืม โอ้แถวนี้
เก็บเอาได้บักถั่วสลับเขาแล้ว
เห็นได้เนี่ยถั่วสลัดเท้าเนี่ย อุ้ย เอาแตะหมักขอยใหญ่พี่น้อง
น้อยยาว
นี่เอาแตะหมักยังหยักแล้วนะ
ก็มีแต่ปิว เล่นนี่มันแก่นะ
ช่วยเธอขาย
นี่หน่วยนี้ใหญ่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยน้องแพรวปิดไปแต่หน่วยน้อย
อ้าว หน่วยมันพอดีพอดี นี่
เก็บเป้า พอแล้วทำ
เบียดเก็บเขียนเลยเว้ยเลย
เหลือเพื่อ
พี่น้อง เรือเผือกำสำนี้ฮะสองพัน
โอ้ย
บ่
กำทำนี่ทำไงหนึ่ง
โอ้ยฮะคือบ่ขายห้าพันบ่เบบ่ ส่วนผักของเฮากะอุดมสมอะไรอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เขียวขจี
พอแล้วว่าหมกถั่ว
พอแล้วเอาเพชรยังเรือเฟือแทะ เบแคนตาลูปนี่นอนเจาะที่บอก สงสัยหวานก็เลยนอนเจาะ
อีกเรื่องอะไรนี่เนาะ เนาะ ตัวนี้ตัวกูเก็บนี่เนาะ
โอ้ยแล้วสะพอนต้นนั้นยังเขียวกลมกลืนกับใบอยู่เลย ปักพริก
เดี๋ยว
บัดนี้ฮะกายสิไปเบิ่งแล้วเคยจอนเนาะพด หญ้า หญ้าวานให้งูอ่ะ บ่ บ่ได้เตะหนาวแท้เด้มื้อนี้ พดหญ้าให้งัว งัวนี่กินหญ้าดีได้
ไปดิพี่น้อง โอ้โอ้เปียกเลยแพ้ว
ยังยังบ่เปียก หาถือ
อาบน้ำบ่แพ้ว
บ่อาบ
อาบบ่สิสีด
บ่อาบแล้วมื้อนี้ค่ะ คงสิบ่ได้อาบมื้อนี้หนาว
อาบน้ำน้องแพ้ว
สิอาบเด้อ อาบน้ำเนาะฮะโจนบัดเดียวเขาขึ้นเลย เฮ้ยกระตัวสั่นหนาว
มันล่มแท้
ว้าวเลยเจ้าเห็นไหมฮะหายไปทางนั้นเลย
ยังแหล้ว รถมันนี่ปล่อยเปล่าแล้วแพ้ว
อ่า ลมแห้งแหง ไม่ใช่หาหลอกมึงต้นไม้ก่อนยังบ่ใหญ่พอต้น ละเฮ้ย
ฮะ
ต้นหยังนั่นเนี่ยต้นมะข้อ
ต้นลิ้นจี่
ดิเจ
เออ
อู้ มันคือบ่มีต้นมะข้อเนี่ยนะ
ต้นลิ้นจี่หรือต้นมังเงาะนี่แหละแพ้ว
มะงอหรือมองไง มะงอ ว้าวเลย โอ้ยได้กินแล้ว ต้นกล้วยต้นนี้บ่ติด แห่ง แห่งครอบครอบพี่น้อง อันนี้พี่จังว่าต้นลำไย แม่นบ่แม่ค่ะ กล้วยพี่น้อง เริ่มสิเป็นป่าเป็นดงแล้ว แถวนี้เริ่มกะ สิอุดมสมบูรณ์แล้วพี่น้อง น้องแพ้ว่า หลายปีหลายปีผ่านไปมันอาจสิใหญ่แล้วก็เป็นหกพี่น้อง ใบมะกรูดพี่น้องเลี้ยง ใบมะกรูด เอาสิต้มสแกง และก็ที่สำคัญ ต้นมะแก้วมังกรพี่น้อง อุ๊ย เจ็บ มันขึ้นลมลงเลยเนาะบัดนี้เนาะ น้ำเจ็บแท้ๆ เพิ่งไปได้เดี๋ยวมันสิมา กิน ตกมา บิดซ้ายบิดขวา บัดนี้เราก็สิไปเบิ่งสะพรเพิ่นโฮดผักต่อพี่น้อง ผักเราก็เขียวเขียวนะพี่น้อง โงบลงนี่จนบ่เห็นเลย นอนในนี่ ผักชีเนาะ เห็นบ่ หอม อ่ะ เห็นผักที่ไม่ควรอยู่ในนี้ อ่ะผักยังอันนี้
ผักบัวแบ่งเขาก็ปลูก
เออ
ก็ปลูกวาน
อะไร หมักแต่ <laughs> หดน้ำผักบัวพี่น้องผักบัวเขียวเขียว
พริกสิมากบ่เลยได้กบน้อย
อะไร อยู่หัวหมากนะนะให้ได้ขาวเลยนะเจ้าพ่อน หมากสีเกเร
ๆอืม
ขาวเลยเริ่มเหลืองเลย
ไว้อยู่เนาะ
ไวแหงเลย
ลากไปหดงานค่ะ
ระวังมันนั่นเลย ให้เบิ่งอีโพต่ออีโพเห็นห้องน้ำ แบบนี้ก็สิไปเบิ่ง โพเห็นห้องน้ำเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เห็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเป็นจังไดบ้าง เนี่ย
โอ้ย ปะใช้บัตรเนี่ย
ว้าอย่ามา อยู่หัวเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
อ๊บเออ ขึ้นในบัตร แล้ว
โพห้องนี้จะชื่อว่าเฮ็ดห้องยังไง บ่
ของ
ห้องนี้ได้ ห้องน้ำมันนี่ห้องเก็บของ
เก็บของ
ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำดีแฮงเลยพ่อ เวลายามหนาวเขาก็ลึก ทั้งบ่ได้หนาวบ่ได้ต้นนอง
โดนแล้ว
จะเฮิงบ่ได้สิแล้ว มีโพมีมีบ่หลังคานะพุ่นนะ มีบ่หลังคาเออเออเออ หลังคายังบ่มีพี่น้องงบหมด เงินเบิดก่อนบ่มีเงินซื้อหลังคา
มีเงินเทปูนมาโบก
ซื้อปูน บ่มีเงินซื้อปูนแล้วก็บ่มีซื้อ หลังคา
มีงบประมาณละ มีงบประมาณเทปูน โอ้ย
เออ
อาตอนตกงานแล้วนั่น
คือเห็นห่านขายของเนาะอยู่นะเขาเนาะพุ่นเนาะ อืม สั่งไปสั่งไปพี่น้อง ห้องอาบน้ำก็ดีคือกันพี่น้อง จึงไม่ได้ไปอาบน้ำอยู่หนองตอนตอนที่คงลูกทางตัวหนาวหนาวอาบน้ำอยู่หนอง อันนั้นนี่น้องเพียวว่ามันคือดีเพราะว่าแบบมันอัดนะพี่น้อง อัดแล้วแบบมันกะ มันกะอุ่นๆพี่น้อง มันจะบ่หนาว แม่เพิ่นเกลือไก่แล้วเนาะพี่น้อง เอาละให้ใหม่คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้น้องแพรนะเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีจ้าปาลุงคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า